โอ้โอเนียงเอ้ย อ้ายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมกลีนา พูดจาภาษาเขมร
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โอเลี้ยงค่ะ
สวัสดีครับคุณจิ๊กครับ ครับผมโอเลี้ยงคนหัวหมอครับ
พี่จิ๊กนวรัตน์ยุตนันท์ค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวขำ
ยำข่าวรั่วค่ะ
ครับทาง MVTV ห้า แห่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะซึ่งเราจะเสนอทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาห้าทุ่มจนถึงเที่ยงคืนแบบนี้ทุกๆวันนะคะ แล้วก็ใครมีปัญหาอะไรนะคะเอส
แน่นอน ครับ
เอ็ม เอส มาหาเราได้นะคะที่ สี่หกสี่สองสองศูนย์หนึ่ง ค่ะ
ครับร่วมแสดงความคิดเห็นกับรายการของเราหรือจะ
ค่ะ
แสดงความยินดีนะมันปีใหม่
ปีใหม่ค่ะ
อะไรก็ว่ากันไปนะเพราะว่าอยู่เขาบอกในเทศกาลเนี่ยเดือนหนึ่งเต็มๆเลยยังสามารถส่งของขวัญและอวยพรให้กันได้อยู่ทั้งเดือนเลย
ยัง ยังทั้งเดือนนี้ได้อยู่ค่ะใช่
ทั้งเดือนมกราครับ
ใครยังไม่ให้ของขวัญเราให้ได้นะคะยังไม่ได้ของขวัญนะพี่โอเลี้ยง
ฮะให้มายังเหรอ ยังยังครับปีนี้รู้สึกว่าของขวัญไม่มีทุกๆปีจะมีของขวัญกระเช้ามีอะไรนี้มา
อะไร นี่เราก็ซื้อให้นะเนี่ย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 โอ้โห
โอ้โหนี่ครับจากคุณจิ๊กนวรัตน์ยุคนั้นซื้อแว่นให้ผมนะโอ้โหนี่ของขวัญปีใหม่
เห็นไหม เหมาะกับใบหน้าเลยเห็นไหม
แล้วผมจะกล้าใส่ไปไหนเนี่ย คนหน้าตาดีอย่างผมเนี่ยนะ
อาสีชมพูแล้วก็ซื้อให้
แหม่สองพันสิบสองไม่เป็นไรอย่างน้อยสุดก็มีน้ำใจให้นะถึงจะ
เออ
มันมากด้วยมูลค่า
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ราคาอาจจะไม่เท่าไหร่แต่มูลค่าของน้ำใจมันเยอะ
ค่ะ ใครบอกราคาไม่เท่าไหร่
เฮ้ย
เดี๋ยวโทษนะไม่ใช่สิบยี่สิบบาทนะ
โอ้เลยโอ้ครับใช่
เป็นร้อย
เออเมื่อกี้ลืมไปกะว่าจะใส่ก่อนนะขอใส่แว่นก่อนนะ
โอ้โหนี่นี่นี่มุกนี้เก็บไปเล่นที่บ้านกับเมียเลย
โอ้ย เอาเหรอเขาเล่นกันบ่อยแล้วนะ
คือไม่ต้องเล่นกับเพื่อนนะ
เอาไงเอาใหม่แทงหูเถอะ เนี่ย
ไปเลยไปเล่นกับปุ๊กนู่นไม่ใช่เล่นกับนวรัตน์ทำขี้แตกขี้แตนแม่
เออ เอา ครับไม่เป็นการเสียเวลาท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่วงแรกของรายการของเราครับในช่วง
ค่ะ ค่ะ
ละเลงข่าว ครับ ช่วงแรกของรายการละเลงข่าวของเราครับลืมไปว่า
ค่ะ
เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าเราก็จะมีของขวัญมาแจกให้อีกแล้วเช่นเคยนะ
ใช่ค่ะของขวัญอะไรคะพี่โอเลี้ยง
ไม่ไม่ใช่เป็นเป็นเป็น เล็กๆน้อยๆจากรายการเราที่จะมอบให้ท่านที่ส่ง
ค่ะ
เอส เอส มาฮะ ทางรายการเราก็จัดส่งไปให้แล้วไม่ว่าจะเป็นปฏิทินหรือซีดีนะฮะ
ค่ะ
เราก็จัดส่งไปให้ท่านเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้นครับเพียงแต่ ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านรายการของเรา
ค่ะ
นะฮะทาง
ความคิดเห็นของคุณนี่ก็คือชอบรายการเราไหม
นะฮะ อ่าหรือไง
อยากเป็นเพื่อนกับใครอยากให้เราเอาข่าวของใครมา
อ่า ครับผม
อยากให้เราเป็นมิตรภาพกับใครคุณอยากคุยอะไรกับเรา
ครับ ได้เลย
ค่ะแล้วคุณอยากเป็นแฟนเราไหม
อ่า <laughs> เออแน่นอนแน่นอน
อ่าแฟนคลับนะ ค่ะ
อ้าวแฟนขับแล้วเราไม่ขับเองอ่ะ
ฮะ
แฟนขับอ้าว
ขับเอง
แฟนขับเอ้ามันขับเองดิแล้วยังไง
แฟนคลับ
หมายถึงแบบอุ้ยเอา
แต่เช้าแฟนคลับนี่หมายถึงว่าคนที่เขาชอบชื่นชมเราใช่ค่ะ
อ๋อ ครับชื่นชมเรานะ ครับผม <laughs> ที่ชื่นชมเรา
ชื่นชมเราแล้วเขาก็ยินดีกับเรา
เอาละครเรื่องใหม่ยา on air ได้ได้ข่าวต้มยำลำซิ่ง
หมอลำลำซิ่งแต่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 
ประมาณวันที่สิบก็ ต้มแบบอะไรต้มยำลำซิ่งเหรอ
ใช่ค่ะหมอลำลำซิ่ง
ครับก็วนเราก็เล่นด้วยนะช่องสามครับ
ทั้งปอทฤษฎี ชมพู่อารยา
อ่า
แล้วก็พี่จิ๊กแล้วก็อู้เยอะมากไม่เอ่ยดีกว่าคุณเกิดชิลเลอร์คุณ
ครับ โอ้ รู้สึกว่า
คุณตั๊กลีลา
รู้สึกว่าจะสนุกนะดูท่าทาง
สนุกค่ะ
ชมพู่เขาจะร้องเพลงแบบสไตล์หมอลำอะไรพวกนั้น
ร้องเองก็เป็นเด็กลูกครึ่งแล้วก็ไม่ถูกกับเรานะไม่ถูกกับพี่ทะเลาะกัน
แล้ว โอ้โห แม่ เรื่องนั้นนะน่าติดตามนะ
คู่อริ แล้วพี่โอเลี้ยงจะได้รับงานใหม่เหรอ
นะฮะ
ละครเรื่องใหม่เหรอ
ก็ช่องสามแม่
เล่นเป็นพระเอกเหรอ
ไหน
พี่โอเลี้ยงเล่นเป็นอะไรคะ
ไปขี้ข้าเขา
แม่นึกว่าเป็นพระเอกแทนณเดชน์
โอ้โหถ้าก็เจ้าเป็นพระเอกก็ละครเอาเออจบ
ใครบอกณ
เออ ไม่
เดชน์เขาดูเขาหล่อแต่พี่โอเลี้ยงเนี่ยต้องดูลึกๆถึงหล่อ
อ่า อืม เหรอ
ดูอย่างนี้ดีกว่าอันนั้นก็ดูแล้วเขาก็ผ่านไปแต่อันนี้ต้องลึกๆต้องค้นให้เจอ
เหรอ ลึกขนาดไหน
ต้องค้นให้เจอว่า
ลึกๆเราดูลึกๆลึกเข้าไปจะรู้ว่าไม่มีอะไรเลย
อืม
ยิ่งลึกยิ่งแย่ลงไปอีกแต่หนังฝรั่งสังเกตไหมพระเอกเนี่ยเขาหน้าตาเขาจะไม่ค่อยคัดนะ
อ่า อ่า
หน้าตาพระเอกเห็นไหมชาญบอลสันหรืออะไรพวกนี้ว่าแก่ๆเท่านั้นนะฮะพวกนี้เขาไม่สนใจว่าพระเอกจะหน้าตาเป็นไงไม่ต้องมาเมคอัพเลยเอาธรรมชาติเอาความสามารถไม่ต้องความหล่อ
อ๋อ อ่า อืม อันนี้นี่พูดเข้าข้างตัวเองแล้วกำลังกำลังจะบอกตัวเองเป็นพระเอกได้แล้ว
นะ อ่า
เข้าข้างแล้วอันนี้ไม่ต้องพูดเลยไอ้แต่ว่าความหล่อเนี่ยคนข้างๆพูดให้อ่านะ
โอ้ไม่ต้องพูด ครับ วันนี้วันนี้อากาศแปรปรวนนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม
ใช่วันนี้
ฝนตกฮะ
เราต้องคุยกันก่อนว่าทำไมฝนตก
ว่าทำไมฝนต้องตกเพราะกบมันร้องหรือเปล่าไม่ใช่
กบสุวรรณันท์เขามีลูกไปแล้ว
นะ เอาเหรอ
เขาก็อยู่กับคุณดุ๊กดุ๊กพลสิ
เอาคุณกบมีลูกแล้วเหรอฮะ
เอ๊ะเขามีลูกแล้ว
นี่ผมตกข่าวแล้ววะเนี่ย
ไปอยู่ที่ไหนมา
ไม่รู้แต่ว่าเขาแต่งงานกันแต่ว่าไม่ทราบว่ามีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
อ้าวเลยครับ
ค่ะน่ารักมากลูกออกไปเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงอ๋อครับ
ค่ะน่ารักมาก
แสดงความยินดีด้วยน้องกบนะ
ลูกน้องกบก็จะได้เกือบขวบแล้วมั้ง
แล้วฮะครับผมน่ารักดีครับ
ค่ะ เกือบและน่ารักมาก
ก็วันนี้อากาศมันแปรปรวนเพราะว่าอาจจะเห็นว่ามันมีอะไรลมพายุพัดตักทะเลจีนใต้หรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยไม่ทราบนะ
ใช่เมื่อก่อนหัวค่ำอะค่ะตั้งแต่
ครับฝนตกแล้วแรงด้วยนะ
ตั้งแต่หกโมงไปนะแรงมากเลยไม่น่าเชื่อเลย
ครับ แล้วไฟดับไฟดับไปทั่วที่ที่แถวนนทบุรีไฟดับไปทั่วเหมือนกันหลายๆแห่งก็ดับ
ค่ะ เขาบอกเดี๋ยวนี้อากาศก็แบบว่าวนแปรไม่มีมันไม่มีความมั่นคงแล้วนะ
อืม ครับ ครับใช่ครับ
แล้วจะนับอะไรจากคนนิสัยที่มันเปลี่ยนแปลงเนอะ
เนี่ย เออเพราะว่า
อากาศยังไม่มั่นใจเลย
อากาศเพื่อเกิดจากภาวะโลกร้อนนะภาวะโลกร้อนเนี่ยไม่ยากเลยฮะ
อืม ค่ะ
ถ้าถ้าแก้ไงให้หายภาวะโลกร้อนเนี่ย
แก้ไงคะ
เอาโลกเข้าไปแช่ในช่องฟิตเลยตู้เย็นมันจะได้เย็น
อืม
หรือไม่ก็เอาขั้วโลกจับให้มันอยู่ขั้วโลกเหนือเลย
อืม
น้ำแข็งขั้วโลกเหนือจะละลายแล้วละลายมาโอ้โหลำบากมากเลยคนเรา
เหรอ อืม
ทำละลายออกมาจะอยู่ยังไงใช่ไหม
อ่าอ่านะเข้าข่าวได้แล้วนะเข้าข่าวได้แล้วนะอืมอ่ะเข้ามา
เออพูดลำบาก ครับผม ก็ท่านผู้ชมครับที่บ้านฝนตกหรือเปล่านะก็ว่ามา
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาแจ้งกันหน่อยนะยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ปีใหม่ปีมะโรงแห่งปีมังกรทองเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งดีๆมันเข้ามาในชีวิตเยอะแยะแต่ละท่านก็บางท่านก็ทบทวนดูเองกันแล้วกันนะว่ามันมีอะไรเข้ามาได้ดีไหม
ค่ะ ใครตั้งแต่เริ่มปีนะตั้งแต่ต้นปีนะคะทำงานนะคะเป็นที่รักของใครเป็นสิริมงคลอะไรเราจะรู้ตัวเองนะคะ
เออ อืม อืม เออ บาง ถูกต้องครับ
ค่ะปีปีนี้จะเป็นปีเฮงนะอ่า
ปีเฮงๆบางคนเนี่ยผิดหวังในความรักหรือผิดหวังในอะไร
ก็จะเจอ
ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันเขาบอกว่าจงอย่าทำตัวเหมือนควายที่มีเขา
อ่า อืม
จงทำตัวเป็นเราไม่มีเขาเราอยู่ได้แหม
โอ้โห
เห็นไหม
นี่คำพูดของหลวงพี่มาแล้ว
โอ้ย
ก๊อปปี้เขามา
จะพูดทำไม
เอาก็
โอ้ยอุตส่าห์ยืมหลวงพี่ตะปองมาโอ้ย
หลวงพี่ค่ะเสด็จพี่เขาก๊อปปี้เสด็จพี่
โอ้ ยหลวงพี่ดูอยู่ ประตูก็ไม่ก็อยู่ด้วยกันก็ยืมยืมก็ไม่ใช่
แม่ พระเจ้าก็ไม่เว้นอ่ะพระเจ้ามาก๊อปปี้
โอ้ยก็ยืมยืมก็ไม่ใช่พระบางทีก็เอาของเราไปใช้
เออ เอาแต่หลวงพี่ก็มีคำพวกนี้เยอะมากนะแล้วก็บอกความรักเหมือนอะไรเปลวเทียนอะไร
อะไร มีเยอะๆฮะ เหมือนเทียนไขเหรอ
อ่าแล้วก็อะไร
อะไร
มีน้ำตาอะไรอ่ะ
นั่นแหละจำจำไม่ได้ตรงนี้จำ
เอาไปจำมาก่อนแล้วเดี๋ยวมาบอกนะอืม
ฮะแต่มีเยอะก็ก็เอายืมก็ไปยืมก็มาอย่างนี้อยู่ในนี้แหละก็แต่ว่าท่านก็เป็นพระที่มีอารมณ์สนุกและเทศก็สนุกดี
ใช่หลวงพี่เก่งมาก ค่ะ
อ่ะดูซะหลวงพี่มาแล้วอ้าวว่ากันไป
อ่าต่อพี่โอเลี้ยงมีอะไรคะ
อ่าแต่ยังไงก็อย่าลืมรายการเราไว้แล้วกันนะฮะเจาะข่าวขำยำข่าวรั่ว
ค่ะเจาะข่าวขำยำข่าวรั่ว เอสเอ็ม
ฮะ
เอส มาหาเราได้นะคะสี่หกสี่สองสองศูนย์หนึ่ง
นะ จันทร์ถึงศุกร์เราอยู่ตรงนี้ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับท่านผู้ชมครับข่าวแรกวันนี้ครับเขาบอกว่าบชนนะฮะแถลงจับยาไอซ์หนัก
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เจ็ดสิบสามกิโลกรัมโอ พลตำรวจโทวินัยทองสองครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับได้แถลง การตรวจเช็คยึดยาไอซ์น้ำหนักเจ็ดสิบสามกิโลกรัมห่อซุกซ่อนในกระเป๋าเดินทางจำนวนหกใบมูลค่าสองร้อยยี่สิบล้านวางทิ้งไว้ที่บริเวณชานชาลาที่หนึ่งและที่หกสถานีขนส่งสายใต้ใหม่นะโอ้โหอยู่สายใต้ใหม่เองนะ โดยที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ตลิ่งชันร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปส.ได้รับแจ้งว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีการลักลอบขนยาเสพติดจำนวนมากจากภาคเหนือเตรียมส่งภาคใต้โดยใช้สถานีขนส่งเป็นเส้นทางการลำเลียง โดยรถโดยสารจนเมื่อค่ำวานนี้ครับเมื่อเจ้าหน้าที่ได้ดักซุ่มอยู่ก็ซุ่มรอดูเลยนะก็ได้มีการจับคุมเข้าจับคุมแต่พบเพียงกระเป๋าจำนวนดังกล่าวที่ทิ้งไว้ไม่มีเจ้าของจึงทำการตรวจยึดพบว่ามียาเสพติดอยู่ในกระเป๋าดังกล่าวเบื้องต้นจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงผู้ต้องสงสัยเป็นชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคนนะต้องสองคนนะ
ค่ะ
ด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทวินัยทองสองครับระบุว่าเครือข่ายดังกล่าวเป็นการลำเลียงยาเสพติดในรูปแบบกองทัพมดมาแบบกองทัพมดค่อยๆลำเลียงลำเลียงไปเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำยาเสพติดดังกล่าวมาทำการบันทึกตรวจ นำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไปนี่ก็อันนี้ก็ในพวกผู้การแต้มนะฮะนี่พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย
กันแต้มนี่
ผู้การแต้ม
พี่เลี้ยงรู้จักก็ป่ะ
ครับรู้จักครับ
น่ารักมากเลยนะ
น่ารักดีมาก
ท่านได้เลื่อนยศนี่เนาะ
มาได้พลตำรวจโท
ใช่ค่ะได้เลื่อนขั้นค่ะใช่จะมีงานกันอีกอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ได้เลื่อนยศแล้วฮะ ครับ ก็ตอนนี้ก็เป็น ผบชรองผบชนคือนครบาลหนึ่งฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็ทำมีผลงานเยอะแยะมากมาย
เก่งมากเลยนะคะเก่งมากเกี่ยวกับเรื่องการจับ
ครับ การจับเพราะว่าเคยไปรู้จักท่านเพราะว่าในสมัยก่อนที่ว่าไม่ใช่สมัยก่อนก็ทุกครั้งเวลามีงานก็เอาเอาตลกไปช่วย
อืม เวลามีงานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ตลกเป็นคณะคณะชุดๆเลยอะค่ะอย่างชุดพี่ชวนและอย่างเงี้ยอ่าพี่โอเลี้ยงไปด้วยใช่ไหม
อ่า โอ้โหเต็มที่ อ่าใช่ใช่ใช่ ไปด้วยครับไปด้วยครับ
อ่าถ้าส่วนใหญ่เจ๊ก็จะไปเป็นพิธีกรให้ท่าน
อ่าแล้วเออเดี๋ยวก็ไปคงไปเจอกัน
ค่ะ ใช
แต่ท่านบอกว่าชอบเวลาไปเล่นชอบมุกหลวงพ่อคูณของผม
่ ได้
ผมไปเล่นเล่นท่านดูประจำครับผู้การแต้มนะ
ก็ชอบค่ะ
อันนี้ก็ผลงานดีเด่นมากมายเลยทีเดียวครับก็ยาเสพติดทุกวันนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ
ค่ะ
มันเรียกว่าโอ้โหแต่ว่าตำรวจก็ได้ปราบปรามเต็มที่เพื่อที่จะไม่มีตรงนี้ขึ้นมาเพื่อนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ต่อไปครับ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงพื้นที่หมอชิดนะก็ ระดมตำรวจร้อยนายครับรับมือประชาชนกลับเข้ากรุงขณะพบอาชญากรรมในเขตในเขตขนส่งลดลงคือตำรวจตอนนี้ทั้งนอกเครื่องแบบในเครื่องแบบไปดูที่หมอชิดหมดเลยเป็นร้อยนายครับพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับรับผิดชอบด้านการจราจรลงพื้นที่ตรวจตาความเรียบร้อยบริเวณโดยรอบสถานีขนส่งหมอชิดนะครับเนาะ พร้อมระบุว่าภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับส่วนการจราจรพบว่าวันนี้ยังมียังไม่เป็นปัญหามากนักเท่ากับเมื่อวานเพราะว่าคาดว่าประชาชนที่จะลอยกลับในช่วงเช้ามืดของวันพรุ่งนี้ซึ่งทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องจำนวนร้อยนายเพื่อเตรียมพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนเต็มที่ส่วนอาชญากรรมในพื้นที่สถานีขนส่งพบว่าในปีนี้ลดลงอย่างมากครับแต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังจัดกำลังสายตรวจเพื่อตรวจตา เป็นระยะระยะเพื่อป้องกันภัยตรงนี้อยู่แล้วให้กับประชาชนได้อุ่นใจอันนี้ก็ดีนะ ตอนนี้ก็ได้ส่ง ตำรวจทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบฮะนครบาลก็ลุยเต็มที่เพราะว่าในหมอชิดเนี่ยเขามีเยอะแยะมากมายนะผู้คน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอะไรล้วงกระเป๋า
เยอะมากค่ะ
อะไรพวก หรือว่าหลอกคนไปมันมีเยอะฮะ
เขาบอกช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยนะคะตำรวจจะทำงานกันเหนื่อยมากเพราะหนึ่งตำรวจจะไม่มีการหยุดปีใหม่กับคนอื่นตำรวจต้องเฝ้ายามเลยนะคะเรียกว่าแล้วก็ต้องเออเขาต้องมีอะไรนะเอออะไรแดงๆอ่ะ
อ่า ครับ เหนื่อยเหนื่อยไม่ได้หยุดเลยเนี่ย ครับ อ่า ฮะ อะไรฮะ ตรวจนะ
ติดตามบ้านนะบ้านที่ฝากนะ
อ๋อตู้อะไรฝากบ้านไว้กับตำรวจ
ตู้ฝากบ้านไว้กับตำรวจตำรวจก็จะขี่มากๆเลยทุกซอยทุกซอกทุกมุมเขาก็ฝากบ้านกับตำรวจคือหมายความว่าฝากไว้แล้วกลับมาของก็ไม่หายขโมยก็ไม่ขึ้นนะ
อ่า ครับครับ อ่า ไม่หายครับ อันนี้ก็
ต้องดูแลให้เขาด้วยอย่างเงี้ย
โดยเอ่ออันนี้ก็เป็นพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญครับ
ค่ะค่ะ
ท่านเป็นดูแลอยู่เพราะว่าฝากบ้านไว้กับตำรวจนี่ก็ดีอย่างคือจะดูแลจนกระทั่งบ้านหลังสุดท้ายถึงจะ
ค่ะ
ถึงจะโครงการนี้ถึงจะหมดไปแต่แต่ว่าไม่เชิงหมดนะหมายถึงว่ากลับมาจะดูแลเต็มที่จนกระทั่งเหลือบ้านหลังสุดท้าย
ถูกต้อง
อ่าเพราะว่าเห็นมีการโขกฝากบ้านมากับตำรวจโอเคผ่านมาก็เรียบร้อยดี
ค่ะทุกเทศกาลเลยนะคะจะเป็นลอยกระทงจะเป็นตรุษจีนจะเป็นปีใหม่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ครับ <coughs> ครับ ใช่
ก็คือตำรวจต้องเหนื่อยอะค่ะก็ต้องดูบ้านให้กับเรา
อ่า แน่นอนอืม
นะและที่น่าสงสารคือเขาก็ไม่ได้ว่าเราจะไปเอาตังค์ไปจ้างเขาด้วยนะนี่เป็นหน้าที่ของตำรวจเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่ คือเราไปไปฝากไว้เลยผมก็เคยฝากไว้อยู่
ห้า ค่ะ
ฝากไว้อยู่
น่ารักมากเป็นไรต้องขอบคุณแทนประชาชนด้วยนะคะที่ดูแลมาตลอด
เออ ก็ แน่นอนพอฝากไว้ฝากไว้ขึ้นล่องขึ้นล่องเมียอยู่บ้านคนเดียวพอเมียตั้งท้องคลอดลูกมาหน้าเหมือนร้อยเวรเป๊ะเลยครับเนี่ยก็
ค่ะ
<laughs> โอ้ยอร่อยเลง <laughs> แหม
อ่าต่อต่ออ่า
เออก็ดีโครงการนี้นะฮะก็ว่ากันไปครับก็ตำรวจบอกว่าจะดูแลจนกระทั่งหลังสุดท้ายที่ตอนนี้ก็ทยอยกันกลับมาบ้านแล้วล่ะกลับมาเมื่อวานก่อนนี้รู้สึกว่าที่หมอชิดรถแท็กซี่ขาดครับ
ค่ะ ค่ะ
หมดคือคนมาเยอะเกินไปอ่ะ
ค่ะ
คนเยอะต้องรอรถแท็กซี่รอรถคือรถขนส่งมวลชนอะไรต่างๆมันเต็มมันแน่นไปหมด
แน่นอน
กลับมาจากอีสานกลับมาจากเหนือกลับมาจากภาคต่างๆนะก็มากระจุกอยู่ที่หมอชิดยืนรอรถกันเป็นแถวเลย
ใช่ค่ะก็บอกแล้วว่าทุกเทศกาลจะเป็นแบบนี้
แน่นมาก ครับผม
ยิ่งสงกรานต์ยิ่งหนัก
อืม
สงกรานต์เนี่ยเรียกว่า
หนักเลย
เรียกว่ากทมนี่ล้างเลยอะ
โอ้
เพราะว่าพนักงานลูกน้องใครต่อใครไปหมดเลยค่ะแล้วขากลับมานี่ไม่มีสิทธิ์เลยที่จะกลับตามกำหนดเพราะว่ากลับมาโอ้โหคนแน่นแน่นกว่าเทศกาลปีใหม่อีกนะ
ต่างจังหวัดทั้งนั้นเลย แน่นอน เนี่ย สงกรานต์นี่ใช่ไหมแน่นอนเพราะว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยตึกรามบ้านช่องใหญ่ๆโตๆเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ หมดเลย
ไม่ไม่ใครอ่ะคนอีสานบ้านผมมาคนคนสร้างทั้งนั้นเนี่ย
ล้างเลยอะค่ะ
คนอีสานมาสร้างไว้ทั้งนั้น
อ่า
แต่สร้างเสร็จไม่มีโอกาสได้อยู่พอสร้างให้เขา
สร้างให้คนอื่นอยู่
ถ้าไม่มีคนอีสานอยู่ได้ไหมอยู่ไม่ได้
ค่ะไม่ได้
ว่าคนใช้ในบ้านจะทำข้าวกินเองเป็นไหมก็ไม่เป็นเรียบร้อย
ไม่เป็น ค่ะอ่าช่วงต่อไปของพี่โอเลี้ยงคืออะไร
ช่วงไหนล่ะคุณจิ๊กที่ไปเลย
ฮะ
น้องเอมี่อ่ะไปไงแล้ว น้องเอมี่เออ
อ้าว พี่โอเลี้ยงมีข่าวของพี่โอเลี้ยง
ใช่ ไม่เอาไหน ยัง ไปเลยเอมี่เอมี่
เนี่ย สาวใหญ่ดิ่งสะพานในข่าวข่าวที่สองเนี่ยสาวใหญ่ดิ่งสะพานรถยนต์ชนซ้ำเห็นไหม
อ่า ใช่ใช่ ไม่เอาไม่มีไม่มี
ทำไมไม่เอาอ่ะ
ไม่มีครับภาพไม่มา
เหรอ
ครับผมภาพไม่มีต้องไปเลย
เอาน้อง น้องเอมี่ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะเพราะว่าน้องเอมี่เนี่ยเป็นอะไรที่แบบน้ำตาเล็ด
อ่า <coughs> ครับผม
ค่ะน้องเอมี่น่าสงสารมากเพราะว่าน้องเอมี่เนี่ยบอกว่าตื้นตันมากสิ่งที่รอคอยได้มาบังเกิดแล้ว
อืม อืม
น้องเอมี่เขาบอกว่าเขาย้ำนะคะว่าแปดหลักเนี่ยนะเขาเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างตามความฝันของเขาเลย
อ๋อ
ค่ะเพื่อนๆน่ารักที่สุดเลยสร้างความฝันของน้องเอมี่ให้เป็นความจริงเอมี่ไหนดูมา
เอมมี่
เอมี่มรกต
อ๋อ ครับ
นางเอกช่องเจ็ด
เออใช่จำได้จำได้ครับ
ค่ะสวยมากน่ารักมากนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยร้องไห้ทั้งน้ำตาเลยนะคะพร้อมเพื่อนๆสนิทเผยว่าการเดินแฟชั่นโชว์ในวงการเนี่ยนะคะที่มาเดินแฟชั่นโชว์กันเนี่ยนะคะทุกคนเซ็กซี่กันมากเรามาฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องเอมมี่ดีกว่าว่าน้องเอมมี่จะตอบเราว่ายังไงนะคะ
น่ารักดีครับ ไปเลยครับ
ค่ะ
เกินเกินคำบรรยายจริงๆค่ะ คือแบบ
เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนใจเย็นนะฮะเดี๋ยวสู้เราจะเตรียม backdrop นะครับเดี๋ยวเราเตรียมไฟให้ด้วยนะฮะจะได้ภาพ
คือมี่ก็เอ่ออยู่กับมันมานานนะคะแล้วก็ทั้งกินทั้งนอน
สวยๆที่นี่นะฮะกับมีรีล่า
บางวันก็ไม่ได้นอน บางเดือนก็ไม่ได้นอนอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยู่ทำมานานมาก แล้วก็ร้านเนี่ยกับเพื่อนทั้งสองนี่ก็คือแบบ เริ่มจากศูนย์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ความเหน็ดเหนื่อยไม่ว่าจะต้องบินไปซื้อของ หรือจะต้องอะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งทะเลาะกันก็มีอะไรเงี้ยค่ะ คือ ล้วนแล้วแต่แบบพอมันออกมาเป็นชิ้นสำเร็จแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจค่ะ แล้วโดยเฉพาะแบบแฟชั่นโชว์วันนี้แบบนี่ก็เชื่อว่าคง มี่ไม่เคยไปร่วมงานไหนที่นักแสดงนำของประเทศไทยแน่นขนาดนี้มาก่อนนะคะ มี่ก็ดีใจมาก แล้วก็อาจจะมีแบบความติดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในในการทำงานแต่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวสู้นะครับเราจะเตรียมพื้นที่ด้านด้านหน้าให้นะครับเราเตรียมไฟนะครับเพื่อให้งานถ่ายง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวทางทีมงานช่วยเตรียม backdrop ด้วยนะครับ
ดีใจกับเพื่อนคือแบบ ที่เพื่อนมาทุกคนก็ทำให้น้ำตาไหลมาหลายรอบแล้วค่ะ วางแผนที่จะเปิดร้านนี้นานมานานขนาดไหนแล้วคะพี่ โอ้ก็ จริงก็คุยกันมานานๆสักพักนึงแล้วเนอะ ก็คุยกันมานานแล้วค่ะ แต่ว่าด้วยงานด้วยอะไรของแต่ละคนเพราะว่าสองคนนี้เขาก็ทำงานที่บ้านด้วย แล้วก็คือ เช้ากลางวันก็ทำงานที่บ้านตอนเย็นก็มาที่นี่อีกเสาร์อาทิตย์ก็มาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นความเหนื่อยของเพื่อนด้วย ก็รู้สึกว่าแบบ พอมันออกมาเป็นรูปเป็นร่างเราก็ดีใจ
อืม
แน่เป็นไง
นี่น้องเอมมี่นะฮะ
อืมน้ำตาร่วงเลยบอกแล้วเห็นไหมคะว่าน้องเอมมี่เนี่ยไม่ได้ดีใจอย่างเดียวดีใจแบบน้ำตาร่วงเลย
อืม ครับ
ซึ้งแล้วก็ประทับใจมากเนื่องจากว่าเพื่อนๆให้กำลังใจแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้น้องเอมมี่แบบเอ่อแบบบังเกิดแบบ
อืม ครับ
เรียกว่าเขาเรียกว่าความตื่นเต้นเร้าใจที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วในชีวิต
ใช่
นะคะแล้วก็บอกว่าเขาไม่เคยมางานไหนที่มีดาราเยอะแยะขนาดนี้เลย
ครับ เยอะแยะขนาดนี้นะฮะเป็นงานใหญ่มาก
กลับกลายกลับมาเป็นงานของตัวเอง
โอ้งานของตัวเองไป
โอ้ยถ้าพี่โอเลี้ยงไปพี่โอเลี้ยงต้องร้องไห้เลยเพราะซึ้ง
ซึ้งเลย เอาพอซึ้งดิไม่คิดว่าจะเป็นงานของตัวเองใครก็มามากมายขนาดนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ค่ะ
เออก็ว่ากันไปนะซึ้งแน่ๆเลย
อืม ซึ้งมากเลยค่ะ
น้องวุ้นเส้นเป็นไงน้องวุ้นเส้น
เอาละค่ะน้องวุ้นเส้นยอมรับแล้วก็เผยโฉมออกมาแล้วว่ายอมรับแล้วว่าใช่ค่ะจะมีการแต่งงานจริงๆนะคะ
อืม
วุ้นก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเลยนะคะนอกจากพี่คิดเนี่ยเขาเหมาะที่สุดที่จะเป็นพ่อของลูกวุ้น
โอ้ชาคริตแย้มงามเนี่ยนะ
ค่ะ วุ้นก็เลยคิดว่าคนคนนี้ล่ะที่จะเป็นพ่อของวุ้นได
อ่า ตอน้นี้อ่า
ไม่ใช่พ่อวุ้นนะพ่อของลูกวุ้น
พ่อโอ้อ่าเขาทำรายการอะไรนะเอ่ออะไรแล้วแต่คริส
อ่า ครัวคิดครัวคิด
แล้วแต่คริสนะมั้ยเออครัวแล้วแต่คริสนะต้องเออ
แล้วแต่คิดอะไรอย่างเงี้ย อ่าอีกอย่างก็จะมี ครัวคิด and วุ้น
ละแต่จะมีอันวุ้นด้วยนะ
อ่า and วุ้นเข้าไปด้วยนะคะ
อ่าเจ้าทำข้าวเขาทำอร่อย
ค่ะเอาแล้วก็เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของน้องวุ้นเส้นกันดีกว่าค่ะว่าน้องวุ้นเส้นตอบเราว่ายังไงกันบ้างนะคะ
ครับ ฮะ ไปเลยครับ
ก็เมษาก็แต่งงาน
อ่า
ได้คุยกับพี่คิดแล้วหรือว่ายังไง
คุยกันแล้วค่ะก็คุยกัน
อย่างวันนั้นที่พี่คิดบอกคือตอนเช้าเราบอกว่ายังแต่พอตกเย็นเขาแบบ
ไม่ก็คือตอนแรกเราก็ตกลงกันไว้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเราบอกพร้อมกันดีกว่าแต่ว่าพอดีว่าอีเวนต์มันแยกกันแล้วมันยังไม่ได้ลงตัวพร้อมกันแล้ววันนั้นก็นักข่าวก็คงแบบว่า
เซอร์ไพรส์เลย
เก่งพอพอสมควรที่ทำให้เขาตอบออกมาได้ค่ะแต่ว่าจริงๆเราเราก็แบบคิดไว้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องบอกแต่ว่าจะเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเท่าที่คิดไว้มันพร้อมกันมันนะมันจะดูดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
คุยกันไว้นานหรือยังคะวุ้นค่ะ
คุยกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่ารายละเอียดทุกอย่างอะไรเงี้ยมันมันก็ต้องแบบเหมือนเหมือนมาบอกกันอีกทีเพราะมีอีกเยอะที่ที่นักข่าวก็ต้องรู้อะเนอะ
เขาบอกว่าแหวนเพชรหลายกะรัตอยู่นี่จริงไหม
ก็ ก็ก็ข่าวลงว่ากี่กะรัตอะพี่ ก็ประมาณนั้น
ไปขอแต่งงานกันที่ไหน โรแมนติก
ไม่ก็ขอขอมาเรื่อยๆอยู่แล้วอะค่ะจริงๆนั่นไงดูสวยอีก
โอ้ แต่แต่ที่ที่ที่เราตอบตกลงเลยนี่อ่า
ที่ไหนอะคะ จริงๆก็ บอกวันนั้นได้ไหม <laughs> เราก็จริงๆหลายครั้งที่เขาขอเราก็เราก็โอเคหมดนะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยเราไม่ได้เป็นคนที่แบบ ต้องมาเล่นตัวเยอะให้กับแฟนเราเพราะว่าเราก็จริงจังกับเขาเขาจริงจังกับเราเพราะฉะนั้นคือคือเราก็ต้องมั่นใจตั้งแต่แรกแล้วว่าคบคนนี้มันก็ต้องยาวไกลไปถึงแต่งงานแต่จะเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน
เน
อ๋อ่
เห็นไหม
โอ้ย
แม่ขอที่ไรเขาก็ยินดีทุกเท
ครับ ยินดีเลย
ยินดีตลอดนะมะ
เมเมษานี่แต่งแน่นอน
อืมเราก็ต้องมีความรักดีๆให้กับคนที่เรารักสิคนที่รักเราเนี่ยเขาขอเราแต่งงานเราก็ต้องไม่ควรปฏิเสธเพราะเดี๋ยวเขาขอมากเกินถึงสามครั้งมันจะไม่มีการขออีกหน่อยเราต้องไปขอเขานะ
ครับนะ อืม แน่นอนครับ เออ <laughs> ใช่
มันก็จะสลับกันเป็นอินเดียเลยนะ
พอเขาขอเราก็ต้องให้เลยเออตอบเลย่ไม่ปฏิเสธ
อ่า อาอย่าปฏิเสธตรงนี้ไม่นะคะไม่ไม่ปฏิเสธนะคะเอาละค่ะเราก็มาคอยลุ้นงานแต่งงานของน้องวุ้นกับพี่ชาคริตกันก็แล้วกันนะคะ
ครับ อืม ฮะ อ่า เขาบอกว่าวุ้นเส้นบอก happy มากคนนี้แหละคือพ่อของลูก
อ่า ใช่แล้ววุ้นบอกว่าชัวชัวชัวป้าบเลยว่าแน่นอนนะ
แน่นอนเลย ชัวร์เลยน้องวุ้นเส้นก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะ
ถึงพี่คิดจะเจ้าชู้ยังไงนะกับวุ้นพอเจอวุ้นแล้วนะพี่คิดหยุดเลย
อ่า นะ ต้องหยุดเลยสยบเลย
เมื่อวุ้นเจ้าชู้ยังไงนะพอพอพี่คิดเจอวุ้นนะพี่คิดก็หยุดเลย
นะ หยุดเลยเหมือนกันครับเออนี่เขา
อืมคู่นี้เขาต้องคู่กันปีเขาชนกันเขาก็เลยโอเคกันนะ
เขารักกันจริงแน่นอน ครับ อืม
เอาละค่ะแล้วต่อไปนะคะก็บอกว่าน้องชม
อ่าน้องชมชมพู่อารยา
น้องชมน้องชมน้องชมอึ้งเลยนะคะว่าอะไรเนี่ยจะมายัดเยียดอะไรกันตอนนี้ตอนนี้น้องชมบอกว่าปีนี้เป็นปีที่น้องชมเนี่ยรับงานเยอะที่สุดถามว่าแต่งแต่งไหมแต่งแน่นอนเพราะว่าพี่คนนี้เป็นพี่ที่รักที่สุดของน้องชมแล้ว
อ่า ใช่ อ่า นะฮะ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นแต่ตอนนี้งานมันเข้ามาเยอะมากงานเข้ามากับปีห้าห้าห้า
ครับ อืม อืม
แล้วไปฟังเสียงน้องชมดีกว่าว่าน้องชมจะตอบหรือว่ายังไงคะ
อ่านี่ก็เตรียมตัว
ดีด้วยค่ะกับคุณเอมี่ค่ะ ก็เขาตั้งใจมากค่ะ ก็รับรู้
เขามีปรึกษาตลอดไหม
ก็ ไม่เชิงปรึกษาหรอกแต่เขาก็จะเล่าให้ฟังเวลาเขาไปไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะบินตลอดเลยหาของมาลงอะไรเงี้ยค่ะอ่าอืมจ้ะ
จะมีแบบเอ้ยอุดหนุนอะไรบ้างไหม
จริงๆอุดหนุนไปแล้วจริงๆบางทีแบบเขาไปเอาของมาอย่างเงี้ยแบบ ของยังไม่ทันเข้าร้านเลยอะไรเงี้ยนางก็จะเสนอขายก่อนแล้วอะไรเงี้ย ขายเพื่อนก่อนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะบางทีเราไม่มีเวลาเข้ามาเลยเขาก็จะส่งมาให้ดูว่าเขามีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้อืมงานเหรอคะ
เอ่อแพลนปีหน้า
ก็คือต้มยำลำซิ่งใช่ไหมจะ on air ต้นเดือนมกราคมค่ะแล้วก็เอ่อ ก็มีรักคุณเท่าฟ้าจะเริ่มชมส่วนของชมน่าจะถ่ายประมาณเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็มีหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซตอนนี้เริ่มถ่ายไปบ้างแล้วค่ะ
อืมก็ตอนนี้ก็คิวแน่นเยียดอยู่
จ้ะ ใช่เพราะว่าเดี๋ยวรักคุณเท่าฟ้าเนี่ยคือมัน บทมันไม่ได้เยอะมากใช่ไหมคะเพราะว่านางเอกสามคนก็เฉลี่ยบทกันมีนาคมเดี๋ยวชมก็จะไปถ่ายของพี่นกจริยาอีกเรื่องนึง
แน
อืม่
เป็นไง
แต่ต้มยำลำเสียงที่เล่นด้วยกัน
มา ต้มยำลำซิ่งรักคุณเท่าฟ้าโอ้ยคิวอย่างนี้ไงจะแต่งงานได้ยังไง
อ่า นั่นน่ะดิแน่นอนคิวยาวเหยียดเลย
เห็นไหม เออก็ต้องคอยก่อนสักพักหนึ่งพอคอยก่อนสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็แต่งงานนะให้มันอะไรมันซาซาไปก่อนนะ
ครับ อ่า ครับผม
ซาซาไปไม่ต้องห่วงนะงานแต่งงานมีแน่คอยก่อนใจเย็นๆตอนนี้ปล่อยให้เพื่อนแต่งไปก่อน
แน่นอน อ้าว แต่ตอน ไม่พร้อมนะ
อ่า
ว่ากันไปก็
ให้เพื่อนแต่งไปก่อนนะน้องชมนะได้
ครับผมจะเป็น
อ่ะพี่โอเลี้ยงมีอะไรคะ
ก็มีสิไม่มีได้ไงล่ะครับเขาบอกว่าตอนนี้ทางรัฐมนตรีกลาโหม คือไปช่วยน้ำท่วมที่ใต้นะฮะ
ค่ะ
จะเป็นยังไงนั้น ไปเข้าสู่ในช่วง มีข่าวดีมาบอก ช่วงมีข่าวดีมาบอก โฆษกกระทรวงกลาโหมเผยนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมอบหมายให้พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาสั่งการกำลังกองพลทัพทั้งหมดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ ยี่สิบเอ็ด แห่งนครรับ พันเอกนราธิปสว่างแสงโฆษกกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้พลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมดูแลปฏิบัติงานกองทัพช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้อย่างทันท่วงทีจึงกำชับให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการกองทัพไทยร่วมกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สี่จัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยขึ้นตรงกับจำนวน ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยจัดกำลังพลยานพาหนะเรือรถพร้อมทั้งยุทโธปกรณ์จำนวนมากเร่งดำเนินการขนย้ายผู้ประสบภัยผู้เจ็บป่วยและสิ่งของไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวแจกจ่ายอาหารน้ำดื่มและถุงยังชีพรวมทั้งจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่เพื่อรักษาพยาบาลให้กับผู้ประสบภัยในจังหวัดสงขลา ปัตตานี นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพร นราธิวาส และปัตตานี และยะลาทั้งนี้ขอให้พี่น้องประชาชนโปรดไว้วางใจว่ากองทัพจะนำพาพี่น้องประชาชนผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปได้เลยทีเดียวนะขอรับเจ้านา
เลิศเลยอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดี
นี่ มาดีเพราะว่า
อ่า
เห็นมีคนบอกกันแน่กันแหน่ว่าทำไมน้ำท่วมใต้ไม่มีใครลงไปมีเขามีอยู่ครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่ไป
อืม คืออะไรก็แล้วแต่ในในกรุงเทพในเมืองไทยเนี่ยถ้าท่วมมุมไหนของของเมืองไทยทุกคนไปหมด
ลงไปอยู่ อ่า ฮะ ไปหมด ทุกคนไปหมดดูแล
แต่ว่าจะไปจะไปช้าหรือจะไปเร็วขอให้ไปก่อน
ถูกถูกต้องครับแต่
นะต้องไปต้องไป
อ่าถูกต้องครับ
อ่า
แต่ว่าน้ำทางภาคใต้มันจะไม่เหมือนทางภาคอีสานภาคเหนือนะ
ค่ะ
น้ำทางทางภาคแต่ว่ากลางเนี่ยท่วมแล้วขังนานแต่ทางภาคใต้มันจะไหลไปมันนะ
มันจะไปเนี่ยมันไม่สกปรกคือน้ำมาแล้วก็น้ำจะไปน้ำผ่านมันก็ผ่านนะ
เออ เออใช่เออมันมันไว แต่พี่น้องก็ได้รับความเดือดร้อนยังไงเขาดูแลอยู่รัฐบาลดูแลอยู่ไม่ต้องห่วงนะพี่น้องนะ
ค่ะใช่ ค่ะเอาละค่ะเราจะพักโฆษณาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
ครับ ช่วงเจาะข่าวขำครับ
ค่ะ
อายุสิบห้าได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัวมัวมันคืนเดือนแรม อาราอารมอยู่บนฟลอเต้นรำ เราเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำ กระด้างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย